ฮอดเทศกาลเจแล้ว มีผู้ใดกินเจแน่ มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดวาราบิโมจิ จากเครื่องดื่มนมพิสตาชิโอซันคิสท์รสชาไทยอันนี้จ้า เหมาะคักๆที่สิกินเจนี่ นมพิสตาชิโอผลิตจากถั่วพิสตาชิโอเมล็ดเต็มคุณภาพเยี่ยม มีโปรตีนจากพืช ใยอาหารสูง แคลเซียมก็สูง บ่มีคอเลสเตอรอลและกลูเตน แป้งวาราบิ 3 ช้อน ผสมกับนมพิสตาชิโอรสชาไทย 300 ml คนกวนไปจนว่าเพิ่นเป็นก้อน ระหว่างที่กวนก็หอมชาไทยหอมละมุนคัก กวนจนเหนียวหนืดได้ที่ก็เอามาแรปไปแช่เย็นไว้จักบึดจ้า พอเพิ่นเซ็ตโตก็เอามาโรยด้วยผงชาไทย โรยชาไทยไปจักบึดหนึ่งเพิ่นก็สิดูดน้ำแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีชาไทยเลยจ้า ตัดๆแบ่งๆเป็นชิ้นเป็นคำ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ โรยด้วยผงถั่วพิสตาชิโอที่เตรียมไว้ เพิ่นก็สิมีความเหนียวๆเด้งๆหนึบๆแบบนี้จ้า สำหรับเจนี่ก็ลองพากันเฮ็ดเบิ่งเด้อ นมพิสตาชิโอก็หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปจ้า รสชาติหอมถั่วแล้วก็มีความชาไทย โอ้ย ละมุนคัก สิเอามาเฮ็ดขนมหรือว่าสิดื่มอร่อยได้ประโยชน์แบบนี้ก็ดีคือกันจ้า เพิ่นมีอีกหลายรสเลยเด้อ ไปหาเบิ่ง